คลัทซ์บน Toyotatiger นะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้เห็นไหมปุ่มเล็กๆเนี่ยเหมือนกันอันนี้เหมือนกัน โฟวินเนี่ย มันจะใส่ฝาครอบไม่ได้แต่เป็นของเทียมนะของแท้จะใส่เข้าอยู่ อันนี้แป๊บคลัทซ์เนาะนี่น็อตตรงนี้สองตัว ถ้าของเทียมมันชนตัวนี้ก่อนครับมันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้มันไม่ถึงน็อตตัวนี้ ต้องระวังอ่ะต้องคุย บางทียากหน่อยแต่ตอนนี้ระวังหวานนะของเทียมหวานง่ายตัวนี้นะ มันจะใส่ไอ้ฝาครอบตรงนี้ไม่ได้ชนปุ่มนี้ครับ ตาไทเกอร์นะดูนี่เนี่ยชนตัวนี้นะ คลัทซ์บนเนี่ย นี่มันชนตัวนี้ครับ ฝาครอบนี้จะใส่ไม่ได้ต้องคว้าน ต้องคว้านให้มันใหญ่เอาวิธีแก้ไม่มีครับมีแค่นั้นแหละ มันจะชนตรงนี้ก่อนเนี่ย ใส่ไม่เข้า คลัทซ์บนตาไทเกอร์ดีพอดี ต้องระวังครับ